ในเชิงป้องกันล่ะคะ อันนี้จะเพื่อป้องกันไม่ให้ติดเชื้อแล้วก็จนเป็นไข้ดินเนี่ยกับเกษตรกรหรือผู้มีความเสี่ยงเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอคะค่ะ
ครับผมทีนี้จริงๆถ้าเราอยากป้องกันให้ดีที่สุดนะครับเรื่องของการจัดการแหล่งโรคนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเชื้อตัวนี้มันอยู่ในดินในน้ำตามธรรมชาติของเราเพราะฉะนั้นไปจัดการตรงนั้นก็จะไม่ได้นะครับเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
ทีนี้เพราะฉะนั้นการป้องกันหลักๆเลยก็คือป้องกันช่องทางการติดต่อไม่ให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายนะครับอันแรกเลยก็คือถ้าอาจจะต้องไปทำงานนะครับที่ต้องไปสัมผัสกับดินน้ำนะครับอันนี้เราใส่อุปกรณ์ป้องกันโดยเฉพาะในการเลือกเรื่องของรองเท้าบูทให้เหมาะสมกับงานที่เราไปทำนะครับ
อืม ค่ะ
เช่นถ้าไปในพื้นที่ที่อาจจะมีน้ำขังน้ำท่วมสูงก็ต้องเลือกรองเท้าบูทที่มันคลุมได้ขึ้นไปจนถึงเหนือเข่านะครับแต่ทีนี้หลายๆคนเนี่ยก็จะไม่ชอบเวลาใส่รองเท้าบูทเหมือนเราเองเวลาเราใส่ทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหมือนกับเป็นเหงื่อทำให้มันอับชื้นมันเสียดสีกับรองเท้าก็ไม่สะดวกเนี่ยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำแนะนำในเรื่องของการใส่รองเท้าบูทที่จะช่วยในประเด็นนี้ก็คือว่าให้มีการโรยแป้งก่อน
อืม อา ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับก็คือใช้แป้งเด็กทั่วไปที่เราใช้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เอาโรยบริเวณขาบริเวณเท้านะครับแล้วก็สวมถุงเท้านะครับสวมถุงเท้าเสร็จแล้วค่อยสวมรองเท้าบูทนะครับก็จะเป็นวิธีที่จะช่วยให้ได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะแล้ว
ทีนี้เนี่ยครับผม
ค่ะ แล้วก็จริงๆตอนนี้มีรองเท้าบูตที่รองเท้าสามารถคลุมขานะคะ
ใช่
คลุม
ครับ
แล้วจริงแล้วแทบจะคลุมเหมือนลักษณะกางเกงเลยที่เหมาะสำหรับการลุยน้ำด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
มันมีอยู่นะคะค่ะ
ครับผม
อืมค่ะเชิญคุณหมอต่อค่ะค่ะ
ครับ ครับผมทีนี้เนี่ยหลังจากที่ไปทำงานหรือว่าสัมผัสดินสัมผัสน้ำมาแล้วนะครับแล้วก็แนะนำให้มีการทำความสะอาดนะครับอาบน้ำนะครับอาบน้ำถูสบู่ทันทีนะครับอันนี้ก็คือเพื่อช่วยที่จะกำจัดที่อาจจะมีเชื้อที่ปนเปื้อน
ค่ะ อืม
มาได้ถึงแม้เราจะใส่อุปกรณ์ป้องกันแล้วนะครับ
อืมค่ะ
และทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้เราคุยกันว่ากลุ่มเสี่ยงสำคัญเลยเนี่ยนะครับที่จะป่วยและมีอาการรุนแรงก็คือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังนะครับ
อา
โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานนะครับผู้ป่วยไตวายนะครับหรือโรคเรื้อรังอื่นๆที่ภูมิต่ำนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือถ้าอาชีพเกษตรกรหรือมีโอกาสต้องไปสัมผัสดินสัมผัสน้ำจริงๆเนี่ยก็คือเน้นเลยว่าต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับแต่นะครับถ้าสมมติว่ามีบาดแผลนะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่างเช่นโรคเบาหวานเองนะครับถ้ามีการติดเชื้อก็อาจจะรุนแรงกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับรวมถึง
อือฮึ อืม อืม
ก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่
ค่ะ
มากกว่า
ค่ะ
ครับผม
เมื่อสักครู่เราพูดถึงแต่รองเท้าบูตอย่างมือเนี่ยก็ควรจะสวมถุงมืออะไรป้องกันด้วยไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับถ้าสมมติว่ามันต้องไปสัมผัสนะครับเนาะที่มีโอกาสที่จะเชื้อเข้าสู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเราได้ครับผม
พอติดเชื้อแล้วจะเริ่มแสดงอาการภายในกี่วันคะ
คือถ้าเป็นลักษณะเฉียบพลันนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณช่วง2วันถึง21วัน
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกันว่าเป็นแบบเรื้อรังก็มีใช่ไหมถ้าแบบเรื้อรังเนี่ยก็จะยาวเลยบางคนก็เป็นปีหลายปีได้ครับผม
2 <unintelligible> ค่ะ เดี๋ยวนะคะเป็นปีหลายปีหมายถึงเขาจะอยู่กับอาการอะไรคะคุณหมออา
หมายถึงว่าคือรับเชื้อเข้าไปโดยที่ยังไม่ได้ก่อไม่ได้แสดงอาการยังไม่มีอาการป่วยครับจนเมื่อถึงวันหนึ่งที่ร่างกายอ่อนแอภูมิต่ำลงเชื้อมันก็ทำให้เกิดอาการป่วยขึ้นมาครับผม
อ๋อ อืม
เมื่อกี้เราลืมเรื่องของอีกช่องทางสองช่องทางติดต่อนะครับที่ยังไปไม่ถึงนะครับ
เอ่อ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองใช่ไหมที่มันจะสามารถติดต่อโดยการที่เราดื่มน้ำที่ปนเปื้อนหรือบางคนเนี่ยอาจจะไปเล่นน้ำมีการสำลักน้ำอะไรเข้าไปนะครับซึ่งทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องป้องกันโดยเฉพาะในเรื่องของการดื่มน้ำที่สะอาดนะครับคือถ้าเป็นน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติต้องมีการกรองและผ่านขั้นตอนทำลายเชื้อเช่นอาจจะใช้
อืม อืม
วิธีต้มนะครับต้มให้เดือดหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็ใช้พวกคลอรีนนะครับซึ่งก็สามารถทำลายเชื้อแบคทีเรียได้นะครับ
อืม อืม